ขอบคุณครับท่านประธาน
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
เป็นถึงท่านประธาน ยกมือไหว้แกร็บ โอ้โหฉันนี่หมดศรัทธาเลยนะแบบเนี้ย
ฉันยกมือไหว้แกมันผิดตรงไหนเหรอมันเป็นมารยาทพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนควรจะมี
โอ้ยอากาศร้อนจังวะโอ้ย ละ ช่างมัน ชื่นใจจริงๆ
โอ๊ยโอ๊ย
ท่านประธานเป็นอะไรไหมครับ
นี่เธอทำหกเหรอฟอร์ด
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับท่านประธาน
ขอโทษเหรอขอโทษขอโทษขอโทษทำผิดแล้วก็ขอโทษฟอร์ด common sense ง่ายๆนะทำหกก็ต้องเช็ด เธอไม่เช็ดอย่างนี้ถ้าคนอื่นเขาเดินมาลื่นน่ะจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แม่บ้านมาพอดีเลย ไม่ต้องเช็ดเอามานี่ เช็ดซะ
จะ ก็ให้แม่บ้านเช็ดสิครับ
ให้แม่บ้านเช็ดเหรอเธอทำหกเธอก็ต้องเป็นคนเช็ดแม่บ้านเขามีงานมากพอแล้ว รับไป เช็ดด้วย
ครับผม
ให้สะอาดนะ
เราจะจ้างแม่บ้านมาทำอะไรวะ ก็มีหน้าที่ทำความสะอาดก็ทำไปดิ ประธานเนาะ โอ้ยเหนียวมือหมดแล้วเนี่ย
ที่นี่ปะเนี่ย ขอโทษนะครับผมเอาของมาส่งคุณฟอร์ดครับ
เออฉันเองอะ กี่บาทเนี่ย
ทั้งหมด120ครับ
อะ
ขอโทษนะครับพอดีผมยังไม่มีทอนนะครับ
ไม่มีทอนอะไร นี่เป็นแก๊ปภาษาอะไรเนี่ยไม่มีเงินทอนลูกค้าเหรอ นี่ต้องให้ฉันเตรียมให้ครบเลยใช่ไหม
พอดีมันเพิ่งเป็นออเดอร์แรกของผมอะครับ
แล้วเมื่อวานไม่มีตังค์ทอนหรือไง เตรียมตังค์ของเมื่อวานมาเป็นหรือเปล่า ทำไมไม่รู้จักเตรียมความพร้อมเลยวะ
แต่ พี่โอนให้ผมได้นะครับ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา มานี่ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาโอนให้ก็ได้ แล้วแกรู้ไหมว่าแกทำให้ฉันเสียเวลาขนาดไหนอะ ต้องเดินขึ้นไปชั้นสอง เพื่อเอาโทรศัพท์มาโอนให้แกเนี่ยนะ กับการที่ทำงานสะเพร่าสะเพร่าแบบเนี้ยฉันว่าแกเลิกขับดีกว่าไอ้แก๊ปเนี่ยเสียดายเวลาคนอื่น
โดนเป็นชุดเลยว่ะ ไปหงุดหงิดที่ไหนมาวะเนี่ย
เอ้า ใครมาจอดรถขวางหน้ารถฉันเนี่ย หน้าก็ติดหลังก็ติดไม่ต้องทำงานกันแล้วไหมวันเนี้ย เฮ้ย เสียเวลาว่ะ
เจอลูกค้าอะไรก็ไม่รู้แต่เช้าเลย
ใครวะ
ไปกินลังแตนที่ไหนมาวะ ขี้บ่นชะมัด
อ๋อยนึกว่ารถใคร แก๊ปเองเหรอ
ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่แกจอดรถภาษาอะไรเนี่ยขวางหน้ารถฉันอะข้างหลังฉันก็ออกไม่ได้ข้างหน้าฉันก็ออกไม่ได้
เฮ้ย ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ คือก่อนที่ผมจะมาจอดครับ รถข้างหลังมันยังไม่มีเลย แล้วผมกะว่าจะแค่ไปส่งอาหารให้ลูกค้าแป๊บเดียวเองอะครับ
แป๊บเดียวเหรอมันเสียเวลาฉัน ฉันรีบออกไปทำงาน
ขอโทษจริงๆนะครับ
ก็ขอโทษแล้วก็รีบๆไปสิ
ครับครับครับ
ชักช้าอยู่นั่นแหละ เฮ้ย พวกแก๊ปนี่นะ เสียเวลา
โอ้คุณมิวคะ โปรเจกต์ที่นำมาเสนอเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะเนี่ย นำไปต่อยอดได้เลยนะคะเนี่ย แล้วยังไง เดี๋ยวขอพิจารณาดูอีกทีแล้วกันนะคะคุณมิวยังไงแล้วก็จะรีบสั่งออเดอร์ไปเลยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวแพทไปส่งคุณมิวเขาสิ
เชิญค่ะ งานฉันก็เยอะอยู่ละ ยังต้องมาเดินมาส่งอะไรนี่อีก แล้วมิวเมาอะไรเนี่ย ดูหน้าเด็กสไตล์ จะได้เรื่องเหรอ โอ้ยเสียเวลาฉันทำงาน
พี่แพทพี่สั่งแก๊ปมายังผมหิวแล้ว
โอ้ยสั่งแล้วรอแป๊บนึงเดี๋ยวก็มา
อืมโอเคพี่ เออพี่ผมมีเรื่องจะเมาส์ ท่านประธานอะช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้โคตรงี่เง่าเลยพี่ ผมแค่ทำน้ำโค้กอะหกกับพื้นอะรู้ไหมประธานให้ทำอะไรให้ผมไปเช็ดพื้นทั้งที่แม่บ้านอะมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะพี่คือเพื่ออะไรอะผมก็งง
ประธานนี่ยังไงวะเนี่ย และนี่ฉันจะเมาฉันก็โดนมาเหมือนกัน วันนั้นลูกค้ามาลูกค้ายังเป็นเด็กอยู่เลยนะประธานยกมือไหว้ เด็กอะแบบโอ๊ย
ไม่จำเป็นต้องไหว้ก็ได้นะ
โอ
โทษนะค้รับ
พี่เนาะ
คุณแพทอยู่ไหมครับ
อ่ะฉันเอง
อาหารมาส่งแล้วครับ
อ๋อนี่มันไอ้แก๊ปเมื่อวันนั้นนี่หว่า
วางสิ
แต่ว่า วันเนี้ยพกตังค์ทอนมาปะ
อ๋อพกมาครับ
เออเออเอาไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวสแกนจ่ายเอา
ได้ครับ
ฟอร์ดจ่ายให้พี่ด้วยสิ
โหพี่แพทผมไม่มีตังค์พี่จ่ายเองเลย
ก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่ได้มาเงินก็ไม่ได้มา
ทั้งบัญชีผมมี100เดียวเองพี่ ออกเองเหอะไม่มีตังค์แล้ว
จ่ายให้หน่อยก็ไม่ได้ ปะงั้นตามไปเอาเงินในออฟฟิศ อยู่ไหนเนี่ย กระเป๋าหรือเปล่านะ ฟอร์ดแกล้งฉันแน่ๆเลยเนี่ย
เออจ่ายเป็นเงินสดก็ได้นะครับ
นี่ฉันจะจ่ายเงินสดหรือจะโอนก็เรื่องของฉัน และฉันจะโอนให้รอก่อน
ครับ
ไหนเนี่ย
แฮท แฮท
นี่มันพักเที่ยงยังจะเรียกอีก
นี่ โทรศัพท์มือถือของเธอลืมไว้ที่ห้องทำงานฉันเมื่อเช้านี้อืม
ค่ะ มา
สแกนจ่ายนะครับ
เร็วๆ แล้วก็เอาข้าวกล่องข้างนอกเข้ามาให้ฉันด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณไก่อยู่ไหมคะ
อยู่
อยู่ไหนล่ะคะ
ห้องท่านประธานอะอยู่ทางนู้น
อืมเราห้องน้ำอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ห้องน้ำ
อ๋อโอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณไก่
สวัสดีค่ะคุณมิว อ้าวสำลีมาพอดีเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจจ้ะ คุณมิวคะ นี่เป็นเอกสารสัญญาที่เราจะต้องเซ็นลงนามร่วมกันนะคะ
อืมค่ะพอดีมิวเริ่มเอกสารสำคัญที่ต้องใช้กับการประกอบการเซ็นสัญญาค่ะ เดี๋ยวยังไงมิวขอโทรคุยกับ Messenger ให้เขานำมาส่งก่อนนะคะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
อืมสวัสดีครับเอาเอกสารมาส่งให้คุณมิวครับ
นี่เป็น messenger อะทำไมไม่ยกมือไหว้ฉันล่ะ
อ่าสวัสดีครับเอาเอกสารมาส่งให้คุณมิวครับ
นู่นห้องท่านประธาน
อ๋อโอเคขอบคุณมากนะครับ
นี่ถอดรองเท้าด้วยสิใส่รองเท้าเข้ามาได้ไงเนี่ย
ได้ครับได้ครับ นี่นะครับพอแล้วนะครับ วางไว้ตรงนี้ได้ไหมครับ
ไปนู่น
เชิญค่ะ
เอาเอกสารมาส่งครับ
เชิญค่ะ
คุณมิ้วสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เอกสารสำหรับคุณมิ้วครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะคุณไก่คะนี่เป็น เอกสารที่มิวได้ลงนามไว้แล้วแล้วเราต้องลงนามร่วมกันเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณไก่ตรวจสอบแล้วก็เซ็นให้ด้วยนะคะ
เอ๊ะไหนดูสิคะ เออไม่มีปัญหาเลยค่ะคุณมิ้ว นี่คือคุณมิ้วนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
ใช่ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
อ้าวท่านประธานสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีจ้า นี่เอาอาหารมาส่งให้พนักงานออฟฟิศฉันเหรอ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวฉันจ่ายให้ก่อน
อ๋อ150 บาทครับ
150 บาทใช่ไหม อืม นี่จ้ะ
โหท่านประธานครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับแบงค์ใหญ่แบบนี้ผมไม่มีทอนหรอกครับ
อ๋อเหรอ เอาอย่างนี้ไหมงั้นเดี๋ยวเธอตามฉันเข้ามาในออฟฟิศ เดี๋ยวฉันเอาเศษตังค์ย่อยให้
ได้ครับ
ไป ตามมาจ้า เดี๋ยวเธอรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
ทำอะไรกัน
เขาทำอะไรอะพี่
เออนั่นน่ะสิ
แล้วอีเก็บ
ไอ้แก๊ปคนนี้นี่ ประธานทำอะไร
นี่จ้ะค่าอาหาร
ได้ครับเดี๋ยวผมทอนให้นะครับ
ไม่ต้องทอนที่เหลือฉันให้เป็นทิป
อุ้ยขอบคุณครับท่านประธาน
โอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้า
นี่ครับอาหาร
เฮ้ย
อืมจ้ะ
โอ้ย
นี่ครับอาหาร
ได้จ้ะ
ผมขอตัวนะครับ
ได้จ้ะสวัสดีรอบ
นี่เอาจริงนะ
ไปด้วยพี่
เป็นถึงท่านประธาน ยกมือไหว้แกร็บ โอ้ยฉันนี่หมดศรัทธาเลยนะแบบเนี้ยโอ้
นั่นนะพี่แล้วใครจะขับ
ฉันว่าเกินไปนะเนี่ย
ถ่าย
ทำไม ฉันยกมือไหว้แกมันผิดตรงไหนเหรอแพทฟอร์ด มันเป็นมารยาทพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนควรจะมี ไม่เหมือนพวกเธอหรอกโดยเฉพาะแพท เธอน่ะมันไร้มารยาทสิ้นดี เธอเคยยกมือไหว้ใครบ้างไหม ไม่ว่าใครเขาจะทำอะไรให้เธอก็แล้วแต่เธอไม่เคยยกมือไหว้ใครเลย อย่างเงี้ย ฉันควรจะเอาเธอไว้ในออฟฟิศฉันไหม พนักงานที่มันไม่มีแม้แต่ความคิด
ท่านประธานคะ แพทขอโทษค่ะ
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
ที่ฉันดุด่าพวกเธออะ ใช่พวกเธอเป็นพนักงานของฉัน ฉันก็อยากจะให้องค์กรของเราอะ มีแต่พนักงานที่ดีมีแต่พนักงานที่มีความคิดที่ดีเธอเข้าใจใช่ไหม แล้วก็ปรับปรุงตัวกันซะด้วยล่ะ แกลบอ่ะ ก็คือมนุษย์ธรรมดาเหมือนพวกเราทุกคนแหละ เขาก็มีศักดิ์มีสีมีสิทธิ์เหมือนพวกเรา อย่าไปดูถูกเขา
ค่ะท่านประธาน
เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
และข้าวเนี่ย ฉันจ่ายเงินให้ละ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
เกือบแล้วไหมล่ะพี่
เอานะเดี๋ยวเราก็ปรับปรุงตัวกันเนาะ
โดยเฉพาะพี่เลย